ขึ้นเลยครับ หมุนก่อนหมุน เหยียดไปเท้า กระดก กระดกไปเท้าขึ้นอย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันขนาด
อย่ายันอย่ายัน
อย่ายันสิยกเท้าก่อน
อย่ายัน ปล่อยเท้าอิสระครับอย่ายันอย่ายัน
ยกเท้าก่อน เอาส้นลงมาอย่างนั้นแหละ กระดกไปเท้าขึ้นอย่างงี้ อย่ายันสิอย่ายัน
กระโดดเลยค่ะ
ซ้ายซ้ายอย่างัด
เอาส้นเท้าอย่างงี้ กระดกไปเท้าขึ้น
ยังเหลืออีก
ยังเหลืออีกเดี๋ยวลงครับ
โอ้จะสูงขนาดไหนคะเนี่ย
ขายาวไหมอ่ะ
โอ้
ขายาวเลย
ตายตายตาย
มันไม่ใช่แล้วฮะมันเป็นการมันจะทำให้เราขี่เขาเรียกว่าส่งแรงได้สุดเท้าไงฮะ
อืม
ส่งแรงได้สุดเท้าขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้น
โอ้โห ขึ้นเลย
ไอ้ขี่จี้จนชินไง
ถ้า ปกติรถ
จนชินไปแล้วอ่ะ
พวกนี้เนี่ยขี่เนี่ย
มาสูงลงหวาดเสียว
ขาไม่แตะพื้นอยู่แล้ว
ใช่พอพี่ชินแล้วมาพอปรับงี้เลย
ถ้าสูงเรามาต่ำมาง่ายเลยนะถ้าต่ำขึ้นมาสูงเลย
ถ้าปกติรถไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหยิ่งเทเนี่ย
เมาเทนหรือว่าหมอบเนี่ยนะฮะเท้าไม่แตะพื้นอยู่แล้วแตะพื้นไม่ถึง ยังไงก็แตะไม่ถึง
อ่ะ
ยังไม่ต้องลงจาก
อ่ะต้องลงจากอานต้องลงจากอานเท่านั้นนะ
หมอบไม่ถึงหรอ กูตายแล้ว
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
เวรกรรม
ค้ำก่อน
เดี๋ยวทีนี้จะขี่ตามเขาทันแล้วพี่
ไม่เวรแบร์ละเวรกรรมละ
เออ
ขาอย่าเกร็งครับ
เออ
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปเลย ซ้ายอย่าเกร็ง
ยกเท้าก่อนนะ
ขานิ่งนิ่ง
เอา ต้นเท้ามาแตะ
ขานิ่ง นิ่ง
เหยียดตึงเลย
ซ้ายอย่ากดนะ
โอเคละพอ โอเคนะครับในลักษณะนี้ใครที่ไม่มั่นใจมาเดี๋ยวผมดูให้
เนี่ยดูอันนี้
ขอผมก่อนได้ไหม
เอารถยนต์
มาไปอย่างนี้
ใจ
นี่นะครับ ต้นทิ้งส้นลง
มือ ว่าถ้าเอาไป
ฝั่งนี้ขึ้น
ยิ่งสูงยิ่งเจ็บ
ก็คือขึ้น
ยิ่งลำบาก
อีกขึ้น แล้วก็ ไป
ถ้ามันจะลงไง
เดี๋ยวเราดูให้
เดี๋ยว
เราไม่กล้า
จะขี่ไปเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยว ดูตามหลัง
เดี๋ยวขี่ไป
ตามหลังแล้วช้าๆแล้ว
ตามหลังดู
ไม่กล้า
อะไรนะเวลาเราวัดนะครับต้องขี่เนี่ยเราวัด นะเห็นไหมนี่จะสูงไป มาเนี่ยสูงไปปั๊บปรับ
ปรับบนรถเลย
ไปปรับไปครับจะได้เสียจังหวะ แล้วก็วัดนะครับดูนะครับเวลาวัดเนี่ยขาเนี่ยนิ่งไว้แต่ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ พอดีนะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เท้าเนี่ย
กลางของตัวแป้นบันไดเหรอครับ
ใช่ครับตรงกลางตัวแป้นเลยครับ ลมไม่ต้องไปสนมันครับเจอลมไม่ต้องไปสนมัน แค่รอบของเราไว้ แค่รอบเราไว้ก่อน ลมไม่ต้องไปสนมัน ฝึกการหายใจไปด้วยครับ ตัวนิ่งๆนะครับขี่อย่างนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอานะคุณขี่ครับผมให้ขามันชักขึ้นลงเองไม่เหมือนลูกสูบนะครับ ตรงๆขามันมาก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอานะครับ ให้ขาขึ้นตรงๆขึ้นลงตรงๆไม่เบียดเบนอย่างนี้นะครับร่วมกลางอย่างนี้ไม่เอานะ
เนี่ย ฟังเนื้อมันนะ มันคนละเนื้อกันกับ รถทั่วไป
อย่าเพิ่งลงจากรถนะครับผ่อนรถเบาๆก่อนหน้าลงสอง หน้าลงสองหน้าลงสอง อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง หน้าลงสองก่อน
จานหน้าสองฮะ
ครับผมหน้าลงสองครับ เบาเบาเบา ซอยยิบ
ดูดาว
ไปซอยยิบอยากไปเรื่อย ไปเรื่อย มากเห็นไหม ดูรู้เลยใครเข้าโค้งหลุดไม่หลุดคุมได้ไม่ได้เห็นไหมความเร็วมันส่งพอมันส่งปั๊บเนี่ยมันจะมีผลทันที นะฮะทั้งรอบขาด้วยนะพอเลี้ยวไม่ดีปั๊บตกหลังเลยเห็นไหม ความเร็วตก นะฮะพอเลี้ยวดี โค้งมันจะตก มันจะเหวี่ยงออกแล้วเพิ่มแรงมันในตัว
ต้องมีไม้ด้วย
เขา เรียกว่าแรง turn
วนอยู่
หรือว่าแรงจีนเองมันจะเป็นแรงเหวี่ยงออกไปอย่างเงี้ย
เขายังไม่ได้สั่ง
เวลาโค้งต้องเติม
จะไปรอบ
เติมที่กลางโค้งใช่ไหม
เจ้าระยะ
ใช่เพราะเมื่อเช้าก็ได้
เติมตั้งแต่ไปเลยฮะเติมตั้งแต่
เจ้าระยะ
ก่อนจะเข้าเลย
ก่อนเข้าโค้งอ่ะต้องเติมตลอด
แต่ ก่อนเข้าเราจะชะลอนิดนึงหรือเปล่า
ไม่ใช่รอเลยเท่าเดิมใส่เท่าเดิมเลย
ไม่ต้องเลย
ต้องเป็นอย่างนั้นพี่เองจะเห็นที่พี่ขี่ตามผมมาตลอดเห็นไหมผมโค้งเป็นไง
เออ อ่า อ่า ฝันดี
โค้งแล้วออกไปเลยเห็นไหมแล้ว
ผมจะแหกโค้ง
เห็นไหมโค้งแล้วส่งออกเลยเห็นไหมแต่พี่พอผมเห็นพี่โค้งปั๊บพี่หลุด
ขนตาแหกหมด
แล้วถอยลงไปเลยเห็นไหม
กลัวสไลด์ไง
เนี่ย ความต่าง
บางคนกลัวยางไม่ดีกลัวสไลด์
เห็นไหมถามว่ายางมีผลไหมยางไม่มีผลครับอยู่ที่การทิ้งน้ำหนัก
แล้วทำยังไงพี่เขาโค้งแบบพี่
เดี๋ยวเนี่ยแหละต่อไปเนี่ยจะเป็นการฝึกเทคนิค เมื่อกี้ขี่ให้ดูจริงก่อนว่า
ของจริงเป็นงี้ไหม
ขี่จริงเป็นอย่างนี้ แต่เวลาฝึกจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอารถลงข้างๆครับ
ก็เขาไม่ได้ฝึกการทิ้งส้นไง
ด้วยเทคนิค นะครับเทคนิคต่อ เมื่อคราวที่แล้วเรายังทำค้างกันอยู่นะพี่เนาะ ใช่ไหม หัดเบสิกการเข้าโค้งก่อน รักษาระยะนะครับอย่าให้ออกขอบ สองข้างอย่าให้ออกขอบนะครับรักษารอบความเร็วนะครับดูนะครับ รักษารอบ
อ้าว
ความเร็วนะครับ
รถเบนซ์ใครมาจอดเนี่ย
แล้วก็การทิ้งน้ำหนักนะครับให้ดูลักษณะเวลาเลี้ยวหรือว่าการทิ้งตัวการกะเขาเรียกว่าการกะโค้ง มันจะมีการเข้าโค้งในอย่างที่ผมเคยเข้าให้ดูไหมฮะใครที่มาวันนั้นก็จะเห็น
อ่าเลข8
ตัดโค้งใน เลี้ยวยังไง หรือว่าการ ตีโค้ง smooth รักษารอบนะครับเอาดูนะครับ ต้องใส่ถุงมือทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นหมอบเองหรือว่าจะเป็น mountain เองนะฮะให้ดูนะครับ จังหวะการยกขาสำคัญนะฮะจังหวะการเติมขาสำคัญเพราะว่าการเติมขาจะทำให้รอบลำไม่เสียพี่จะเห็นไหม ขี่ตามผมจะเห็นว่าผม ทุกคนผมจะยืนความเร็วผมจะยืนคงที่ตลอดให้รอบเท่าเดิมจำไว้เลยโค้งรอบต้องไม่เสีย ความเร็วต้องไม่ตก ไม่เกี่ยวกับว่าโค้งจะหักศอกหรือไม่หักศอกไม่เกี่ยวอยู่ที่การกะ มันจะมีการเลี้ยวอยู่สองแบบเขาเรียกว่าเลี้ยวตัดโค้งอย่างที่ผมนำเห็นไหมผมจะตัดโค้งให้ระยะทางมันสั้นลง นะฮะถ้าเข้าโค้งเต็ม สมมติว่าโค้ง เป็นโค้งซ้าย ถ้าเราเข้าโค้งถ้าเราเข้าเกาะโค้งนอก ถ้าเกาะนอกมันเพิ่มระยะ ถ้าเกาะใน
ลดระยะ
มันลดระยะแต่มันจะบานออกตอนออกดังนั้นมันจะมีตัดโค้งก็คือ นอกแล้วตัดเข้าในนั่นเองนะฮะดูนะ อันนี้คือลักษณะของการ ทิ้งโค้งก่อนนะครับการเลือกเกียร์เองก็สำคัญนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็น เกียร์ไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้ ที่เกียร์24นะครับหรือ23ก็แล้วแต่